สวัสดีตอนเช้าครับ ปั่นยาวๆครับวันนี้
กับพ่อเนี่ย
ไปเลยไปเลยยาวไป หัวลากป๋านายครับวันนี้ ป๋านายนายช่างกิติคม พ่อผู้ใหญ่ ป๋ามงคล ที่ฐานัน บรรยากาศดีมากครับ ช่าง ป๋านาย หัวลาก ยอด